COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เช้านี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในข้อพระคัมภีร์ โยชูวาบทที่ 23 ข้อที่ 11 ถึง 16 นะคะ เพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดีที่จะรักพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าท่านหันกลับและเข้าร่วมกับประชาชาติเหล่านี้ที่เหลืออยู่ในหมู่พวกท่าน โดยแต่งงานกับเขา คือท่านแต่งงานกับหญิงของเขา และเขาแต่งงานกับหญิงของท่าน ท่านจงทราบเป็นแน่เถิดว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะไม่ทรงขับไล่ประชาชาติเหล่านี้ออกไปให้พ้นหน้าท่าน แต่เขาจะเป็นบ่วงและเป็นกับดักท่าน เป็นหอกข้างแคร่ เป็นหนามยอกตา จนกว่าท่านจะพินาศไปจากแผ่นดินที่ดีนี้ ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังจะเป็นไปตามทางของโลกแล้ว ท่านทุกคนได้ทราบในจิตในใจของท่านแล้วว่า ไม่มีสักสิ่งเดียว ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านแล้วล้มเหลวไป สำเร็จหมดทุกอย่าง ไม่มีสักอย่างเดียวที่ล้มเหลว สิ่งสารพัดที่ดีซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่าน ได้สำเร็จเพื่อท่านฉันใด พระเจ้าก็จะทรงนำสิ่งที่ร้ายมาถึงท่านจนกว่า พระองค์จะทำลายท่านเสียจากแผ่นดินอันดีนี้ ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเช่นเดียวกัน ถ้าท่านทั้งหลายกระทำผิดพันธสัญญาแห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้ และไปปฏิบัติพระอื่น และกราบลงนมัสการพระนั้น แล้วพระพิโรธของพระเจ้าจะพุ่งขึ้นต่อท่าน แล้วท่านจะพินาศไปอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินที่ดี ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน เอเมนค่ะ ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 23 ข้อที่ 11 ถึง 16 นะคะ ก็เป็นการกำชับและเตือนชนชาติอิสราเอลนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ อีกครั้ง ให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ย ให้เขาจะจงรักภักดี และให้รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจนะคะ และยังเตือนต่อไปอีกว่าภายหน้าเนี่ยเกรงว่าชนชาติอิสราเอลจะได้รับอิทธิพลจากคนต่างชาติที่ยังหลงเหลืออยู่ในดินแดน หากยังสมาคมและไปแต่งงานกับคนต่างชาตินะคะ หากปล่อยไปเช่นนั้นเนี่ย องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงสู้เพื่อเขาอีกต่อไป หากไม่ยอมแยกตัวและประนีประนอมกับสิ่งเหล่านี้ โยชูวาตระหนัก ว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยอาจจะถูกล่อลวงและติดกับดักไปตามวิถีของคนต่างชาติได้ จนทำให้ในที่สุดเนี่ยพวกเขาก็จะพินาศไปจากแผ่นดินอันดีที่พระเจ้ามอบให้นะคะ และน่าเศร้าใจที่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นตามนั้นจริงๆนะคะ จากพระธรรมตอนนี้เนี่ยพระเจ้าต้องการให้ ประชากรของพระองค์เนี่ยเป็นประชากรที่บริสุทธิ์นะคะไม่ประนีประนอมและปะปนไปกับวัฒนธรรมคนต่างชาติและคนที่ไม่เชื่อที่จะนำไปสู่การหลงผิดและทำให้เราออกจากทางของพระเจ้าได้นะคะ พระเจ้าเข้ามาย้ำเตือนนะคะว่าให้เรามีมุมมองความคิดและท่าทีในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะคะในการเลือกคู่ครองนะคะแล้วก็ในการเลือกคบคนนะคะ ให้เราเลือกที่จะ คบคนแล้วก็เลือกคู่ครองเนี่ยที่จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อของเรานะคะให้เข้มแข็ง และให้ทุกความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะนำไปสู่การเติบโตกับพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยให้เราที่จะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ประนีประนอมต่อความบาปและไม่ให้ค่านิยมจากโลกเนี่ยมาแยกเราออกจากทางพระเจ้าได้ให้เราจะรักษาความสัมพันธ์และความรักระหว่างเรากับพระเจ้าเสมอนะคะ ให้เราจะจัดเวลาในการแสวงหา การนมัสการพระเจ้าอย่างมีเสถียรภาพและสม่ำเสมอ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความสะดวกของเรานะคะแต่ให้สะท้อนออกมาเป็นชีวิตจริงของเรานะคะยอมให้พระเจ้าเข้ามาขัดเกลาและสร้างชีวิตเรานะคะ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้า ช่วยเรานะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมตอนนี้ที่เข้ามาเตือนและหนุนใจขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลัง ขอให้ข้าพระองค์ไม่หลงไปตามสิ่งล่อลวงของโลกนี้แต่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฟังและสัตย์ซื่อต่อพระองค์ขอให้ข้าพระองค์จะระลึกถึงพระสัญญาและพระคุณของพระองค์เสมอขอทรงนำให้ข้าพระองค์เติบโตในความเชื่อและดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน